ไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
ดีเลยครับ
จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปที่จังหวัดปทุมธานีค่ะณศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนบ้านปู่กะย่าคลอง 12 นะคะตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ กับโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน เรื่องไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเมื่อวันที่ 30-31 มีนาคม 2565 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยการร่วมมือกันค่ะ ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และกศน.ธัญบุรีนะคะ เพื่อให้ความรู้และพัฒนาชุมชนค่ะ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้าและผลักดันให้ชุมชนมีอาชีพและชีวิตที่ดีขึ้นและมีรายได้ที่ยั่งยืนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกิจกรรมในวันนั้นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนสวนปู่กะย่าฟาร์มนะคะ ที่คลอง 12 รังสิตนครนายกนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะคะ ร่วมกับทางกศน.ธัญบุรีนะคะ มีการจัดกิจกรรมเพื่อจะพัฒนาบุคลากรในชุมชน ประกอบไปด้วยเรื่องของการทำโซลาร์ฟาร์ม และก็วันนี้ได้มีการนำผลผลิตจากชุมชน มาทำการแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหารอีกทางหนึ่งนะคะ เริ่มต้นจากกล้วยก่อนแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัวมะม่วงลอยแก้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะคัดเลือกกล้วยที่สุกและเหลืองกำลังดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะปลอกอย่างนี้นะคะ
ดีค่ะ
ปลอกกล้วยเสร็จแล้วเราจะหั่นเป็นสีนะคะ โดยการตัดหัวตัดท้าย
ค่ะ
เราก็จะเอาเข้าหม้ออบลมร้อน และทุกๆ4ชั่วโมง เราก็จะเปิดฝาแล้วมาพลิกกลับกล้วย เพื่อที่จะได้ไล่ความชื้นออกนะคะ
ใช้เวลาอบทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะพี่ตุ๊ก
12 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะกล้วยเราก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ที่มีความสวยงามและน่ารับประทานค่ะ
ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของมะม่วงลอยแก้วนะคะก็อันนี้เรียนเชิญทางพี่บุษบานะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นมะม่วงลอยแก้วเราใช้มะม่วงแก้วขมิ้นแล้วคือเราเลือกมะม่วงที่แก่จัด
ค่ะ
เรานำมะม่วงมาสไลด์ด้วยที่ปอกผลไม้
ค่ะ
บางๆแบบนี้เลยนะคะเราก็เอามะม่วงที่เราสไลด์แล้วเนี่ยไปแช่ในน้ำเกลือ
ช้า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 ๆค่ะ ค่ะ
ถ้ามะม่วงที่ 10 กิโล เราใช้น้ำเปล่าที่ 500 มิลลิลิตรผสมกับเกลือป่น
ค่ะ
250 กรัม
กรัม
ละลายน้ำเกลือให้ละลายแล้วเอามะม่วงที่เราสไลด์เนี่ย
ค่ะ
ไปแช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ อืม
เราตั้งน้ำเชื่อมในอัตราส่วนที่มะม่วง 10 โลที่พี่บอกเมื่อกี้น้ำเปล่า
ค่ะ
750 มิลลิลิตร
ค่ะ
น้ำตาลทราย 2 กิโลครึ่งอะค่ะ เราก็เคี่ยวน้ำเชื่อม แนะนำให้ใส่ใบเตยไปด้วย เพื่อเพิ่มความหอมน้ำเดือดปุ๊บ
อ๋อเพื่อความหอม ค่ะ
เราน้ำตาลทรายใส่เลย พอน้ำตาลทรายละลายปุ๊บ เราปิดไฟเลย เราเอามะม่วงล้างด้วยน้ำเปล่า 2 รอบ
ค่ะ
พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ
ค่ะ
แล้วเราก็เอามะม่วงอันเนี้ยมาใส่น้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไว้แล้ว
ค่ะค่ะ
ปล่อยให้มันเย็นแล้วเราค่อยมาบรรจุภัณฑ์แบบนี้ ก็ถ้าจะเพิ่มความอร่อยให้ไปใส่ช่องฟรีซเป็นการถนอมอาหารแล้วก็เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้มากอร่อยหวานอร่อยจ้า
ค่ะ ดีมาก ใช่ค่ะ อีกทั้ง เดี๋ยวในขั้นตอนถัดไปจะพาไปชมเรื่องของ พลังงานทางเลือกนะคะ ตามมาเลยค่ะ
อยู่บนหลังคาเรามันไม่ได้25นะครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับทางรองศาสตราจารย์ดร.บุญยังปรั่งกลางนะคะ ซึ่งเป็น ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ
ครับผมวันนี้เรามีโครงการดีๆนะครับ นำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาใช้งานนะครับให้กับชุมชนเกษตร พลังงานสะอาดก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ของเรานี่แหละครับ
ค่ะ
ใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิตไฟฟ้าครับดีใจยิ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยได้มีโอกาส รวมคนในพื้นที่แล้วกันนะครับธัญบุรีเกือบ 30 ท่านนะครับมาคุยกันหารือกันทั้งผมเองนะครับได้เอาพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นต้นแบบให้ดูด้วยนะครับรวมทั้งเป็นการปั๊มน้ำ
ค่ะ อืม
นะครับมาใช้การเกษตรเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อน้ำมันเลยนะครับเราใช้แสงอาทิตย์ปั๊มน้ำรวมถึงเรานำไปต่อเข้ากับกริดก็คือไฟของการไฟฟ้าเพื่อลดค่าไฟฟ้าได้ด้วยนะครับความคาดหวังของผมคือหลังจากนี้ไปทุกคนสามารถต่อโซลาร์เซลล์เป็นเลยตอนนี้พลังงานอะไรก็แพงเพราะฉะนั้นถ้าเราพลังงานที่ฟรีพลังงานสะอาดเนี้ยมาใช้กับชุมชนเขาสามารถที่จะประหยัดเงินเขาได้นะครับ
ค่ะ อื ม
ก็สามารถขับเคลื่อนสังคมนะครับ
ค่ะลดต้นทุนในการผลิตได้
พื้นฐาน ถูกต้องลดต้นทุนต่างๆและทำให้ครัวเรือนอยู่ดีมีสุขนะครับโดยเฉพาะชุมชนวิถีเกษตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับทางอาจารย์นะคะพบธรรมคำปลื้มนะคะซึ่งท่านเป็นผอ.ของทางในส่วนของกศน.อำเภอธัญบุรีนะคะ
ในส่วนของกศน.อำเภอธัญบุรีนะคะ เราได้ท่านที่ปรึกษานายกอบจ.ท่านดร.ปรีชาชื่นชนกพิบูลเนี่ยได้อนุญาตให้ใช้สถานที่ในการจัดอบรมให้ความรู้กับประชาชน
ค่ะ อืม
เรื่องการใช้พลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์ มาลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
อืม
ในบ้าน
ค่ะ
ตอนนี้ค่าไฟแพงนะคะ น้ำมันแพง เรามีพลังงานที่เราปล่อยทิ้งไป ฟรีๆทุกวันเลยก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยกันทำให้โลกเย็นลงโดยการใช้พลังงานทดแทนพวกนี้เถอะค่ะ
อืมจริงด้วยค่ะอาจารย์ค่ะซึ่งถ้าหากท่านใดสนใจนะคะสามารถแวะชมได้นะคะที่สวนปลูกกับย่าคลอง12รังสิตนครนายกนะคะหรือติดต่อที่เบอร์โทร 082-594-6445 ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี
โอ้ฟังแล้วน่าสน่ใจมาก
เป็นยังไงคุณไม่ธรรมดาทางจังหวัดปทุมธานีเขาฝากมากล้วยอบ
อะไรเนี่ย อ๋อ
กับ มะม่วงแช่อิ่ม
อ๋อเหรอโอ้ดีจังเลยขอบพระคุณด้วย
เขาฝากมาให้คุณแต่ดิฉันทานนะ
<laughs> ด้วยกันสินี่ไงมีอย่างละกล่องนะฮะขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับที่
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ฝากมาให้พวกเราเนี่ยได้ชิมกันนะเดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลยวันนี้
ค่ะ
<laughs>